ผมคิดว่ามันก็น่าจะมีผลจากความนี่แหละจากการขาดความเชื่อมั่น
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มันมีผลจาก การที่เรา ส่งออกอะไรต่างๆไปเนี่ยในภาคอุตสาหกรรม มันก็อาจจะไม่ได้มากเท่าที่ควรอย่างที่คาดหวังเงินบาทก็เลยลด
ครับ
ค่ะ
เงินบาทลดเนี่ยก็สะท้อนถึงความอ่อนแอทางเศรษฐกิจอ่ะ
ครับ
ค่ะ
เหมือนช่วงอะไรล่ะช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งปี 40 นะที่ลดไปถึง50 บาท
ใช่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ ไป37 บาทแล้ว ก็แปล
ค่ะ
37.16 แล้วครับครับ
ว่าความอ่อนแอของระบบการเงินระบบเศรษฐกิจของเราเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันก็ มียิ่งอ่อนแอขึ้นไป
ครับ
ค่ะ
เรื่อยๆถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ โอ้น่ากลัวนะครับเนี่ยน่ากลัวแล้วก็ยังดันทุลังสองโครงการใหญ่น่ากลัวอีกโครงการหนึ่งพักชำระหนี้ชาวนาชาวไร่ชาวสวนอะไรก็โอ้โหน่ากลัวเหมือนกันนะครับ
ครับอันนี้ก็น่ากลัวเพราะว่า มันก็ไม่ได้แก้ปัญหาอะไร มากในพักชำระหนี้แถมจะต้องเอาเงิน ของอะไรล่ะธกส.มา
ค่ะ
คือยังไงก็ตามเนี่ยพักชำระหนี้ก็คือเอาต้องรัฐบาลก็ต้องเอาเงินไปโปะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็เงินที่ไปโปะเนี่ยก็คือเงิน
ค่ะ
ครับ
ภาษีจากประชาชน
ครับ
เงินภาษีจากประชาชนไปแก้ปัญหาแบบนี้เนี่ย แล้วก็แก้ไม่ได้ผลเนี่ย มันก็น่าเสียดายอ่ะแทนประชาชนทั่วไป
ครับ
แทนที่จะเอาเงินภาษีประชาชนแล้วก็ไป สร้างเศรษฐกิจอะไรให้มันยั่งยืนแล้วก็ทำให้เกิด การเติบโตขึ้นมา ในรากฐานอย่างแท้จริงเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่ทำนะก็กลับไป
ครับ
ค่ะ
เลือกใช้นโยบายประชานิยมที่แบบ เหมือนกับ ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำไป
ครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้โห โอ้ย ปัญหาเหล่านี้เนี่ย ทางพรรคเพื่อไทย ต้อง ไม่ใช่ต้องดันทุลังไปน่าจะต้องเลิกนะครับอาจารย์มีวิธีทางอย่างไรไหมครับ
ก็คงจะต้องคุยให้เขาเห็นไปเรื่อยๆแหละ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ ปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นความจริงที่มันเกิดขึ้น โดยเอาตัว ตลาดหุ้นเนี่ยเป็นเกณฑ์ก็ได้ว่า
ครับ
ยังไม่ทันทำนโยบายนี้เนี่ยแค่
ค่ะ
คนรู้สึกว่าเขาจะทำ ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ ดื้อดึงที่จะทำต่อเนี่ย มันก็ส่งผลเสียแล้ว
ค่ะ
ครับ
เพราะงั้นเนี่ย ถ้าหากว่ายังยืนการทำเช่นนี้ต่อไปเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยมันก็จะยิ่งหนัก ส่วนไอ
ครับ
ค่ะ
้ ไอ้อะไรล่ะฟรีวีซ่าเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ที่ให้คนจีนเข้ามาเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็โอเคแหละมันก็คงจะได้ระดับหนึ่ง
ครับ
แต่ว่ามันก็คงจะไม่ได้อย่างที่เขาคาดหวังหรอก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ประเทศจีนเนี่ยได้ข่าวว่าเขาก็มีความเข้มงวดในการที่จะให้คนของเขาเนี่ยออกมาเที่ยวนอกประเทศอยู่ แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งพอฟรีวีซ่าเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ผมว่าเดี๋ยวมาเฟียก็คงจะตามมากันเต็มอ่ะ
โอ้แน่นอนครับสีเทามาแน่ครับ
ค่ะ
นั่นแหละแล้วก็ยิ่งสร้างผลเสียกับสังคมไทยเข้าไปอีกนะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ก็จะกลายเป็นปมปัญหาดูไปดูมาแล้วเนี่ยก็มีแต่นโยบายที่สร้างปัญหายังไม่มีนโยบายไหนที่ เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็สร้างความหวังเลย ส่วนแก้รัฐธรรมนูญก็เหมือนกันตั้งคณะกรรมการพิจารณาเรื่องประชามติ35คน
ค่ะ
ทั้งที่ไม่มีความจำเป็นอะไรจะต้องไปตั้งคณะกรรมการ เพราะว่าเรื่องประชามติเนี่ยถ้ารัฐบาลเขาจะ ดำเนินการเนี่ยก็มีมติครม.เนี่ยทำได้เลยแล้วก็ไอ้
ทำได้เลยครับ
ค่ะ
คำถามที่เป็นประชามติเนี่ยไม่ต้องกรรมการ35คนหรอกตั้ง
ครับอ่า
คิดกัน 4-5 คนก็ได้แล้วแล้วก็ถามประชาชนว่าคำถามนี้โอเคไหม
ค่ะ
ครับ
ก่อนที่จะเอาไปใช้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องตั้งคณะกรรมการมันเปลืองเบี้ยประชุมเปลืองแอร์เปลืองอะไร
ครับ
มานั่งคุยกันเลยเพื่อที่จะตอบโจทย์แค่2โจทย์ก็
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือตอบโจทย์ว่าจะทำประชามติกี่ครั้ง แล้วก็ จะตั้งคำถามยังไง
ครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่า แบบนี้เรียกว่าขี่ช้างจับตั๊กแตน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ดูเหมือนว่านโยบายของตัวของรัฐบาลเองเขาจะ พยายามที่จะ ผลักดันในเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ต ซึ่งก็จะแตกต่างจาก นโยบายอื่นๆที่ค่อนข้างที่จะสมควรที่จะผลักดันแต่ก็ละเลยจริงไหมคะอาจารย์ บางสิ่งบางอย่างสมควรที่จะชัดเจนก็ไม่ชัดเจน
ใช่ก็นโยบายอื่นเนี่ยเขาคง อะไรล่ะ อาจจะคิดไม่ออก
ค่ะ